มาส่องอัปเดตกันเซลิลี่อเวก epic ใหม่คุกกี้รสซอสเซลล่าไป เฮ้ยหวานเลยง่ายจัดอะนั่นสองตัวด้วยตัวที่ออกไปยากโอ้โหอะไรวะน่ะเดี๋ยวพ่อพ่อมาไงเนี่ย เฮ้ยเวอร์ โอ้ยเฮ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 ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโดนตัวเองนี่แหละวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยโดนล็อกก่อนเพื่อนเลย ไม่น่าร้องแต่แรกแล้ววะ สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง MAXKung SPD กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาส่องอัปเดตกันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีอัปเดตใหม่นะครับผมก็เป็นอัปเดตของเซลิลี่นั่นเองนะเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยจะมีอัปเดตอะไรกันบ้างนี่นะครับอันแรกเลยเซลิลี่อเวกนะครับผมมาแล้วนะสวยมากต่อมาก็เป็นตัวของ epic ใหม่นะครับผมก็จะเป็นคุกกี้รสซอสเซลล่านั่นเองนะครับผมก็เป็นเกลือสักอย่างนะครับสายอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ครับผมเป็นผู้พิทักษ์รอยแยกนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับผม Silent Salt ยังอยู่ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคุกกี้ใหม่กันก่อนดีกว่านะครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ย ลิลลี่อเวก นี่ แม่มดด้วย ปาด สวยจัด นะครับเดี๋ยวก็รอดองก่อนนะครับผมไว้มาสุ่มทีเดียวนั่นเองนะครับ My God ลิลลี่อเวก โคตรเท่ นี่ตู้ Silent Salt ยังอยู่นะครับผมนี่จะเป็นตัวของ Salt cellar นั่นเองอ่า ตู้ธาตุพืชก็อยู่นะโอเคเหลือเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเข้ามานะครับผมโอเคครับเรามาสุ่มตัวของ Salt cellar ดีกว่านะครับผมเป็นแท้งด้วยนะครับไป โว้ เฮ้ยหวานเลย ออกเลยวะเนี่ยง่ายจัดอะ นั่นสองตัวด้วย กูว่ามีลุ้นนั่นเศษมาแล้วนะ อ่าลุ้นๆหน่อยอ่ะ อ่าม่วง จัดมาดิพี่ชาย อ่า <laughs> ก็ออกใกล้เกินบางทีอะ โอ้ my god มันผ่านคุณสมบัติไม่ได้ว่ะ โว้วสวินเท่จังอะ แท้งด้วยนะครับ อาดหยุดเดินซะวะ เท่ๆนะครับ ก็ตัวที่ออกไปยากนะครับผมโอ้โหอะไรวะน่ะเดี๋ยวพ่อพ่อมาไงเนี่ยเฮ้ย ก็เกินไปเลทตู้ก็เกินไปโอ้ยพอหมด ตายแล้ว แดงเถือก ไม่ใช่ข้ามเดี๋ยวา โอ้ my god ไปต่อจ้า ไปหมดนะครับวันนี้เพชรเรามีเยอะมากแสนเจ็ดนะ โอ้โหหวานอีกแล้ว หวานอีกแล้ว ก็เกินไปบางทีอะ นั่น โอ้โห ง่ายเลยทีนี้ ไป โว้ ใจโอ้ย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 เจ็บเจ็บ นี่เริ่มเจ็บแล้วนี่เริ่มเจ็บแล้ว อ้าวเฮ้ยพอหมดอือ อือ โอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยพี่จ๋าเฮ้ยเศษสามว่ะ นั่น นั่น ตัวลายวะต้องลุ้นไหมเอาลุ้นหน่อยก็ได้นะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเกินไปนี่ก็เกินไปตาดัดมาทำไมวะ ไม่ได้มาทำไมหรอกคือมันมาได้ยังไง งงเลยโอ้โหโอ้ยโอ้ยงงเลยงงเลย ยาวๆนะครับผมอืมนาน เอาอีกแล้ว เราดูดิว่ามันจะกี่ตัวนะครับ เฮ้ยเวอร์ โอ้ยเฮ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 ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่ท่านห้าดาวแล้วนั่นน่ะ โหเกินไปเกินไป เองจะออกง่ายขนาดนั้นเลย ตู้นี้เรทโคตรดีอ่ะนะครับ อืม ผมว่าไม่ใช่ละนะก็เกินไปนะเกินไปละ ดูที่มันออกตัวอะไรโอเค ยังอยู่ในเรทอยู่เดี๋ยวเราเอาอันนี้ดีกว่าสุ่มฟรีนะครับสุ่มฟรีกับตู้นู้นน่าจะ <laughs> คนละเรื่องเลยอะนะเกลือยับยับ จะหลุด นั่น ข้ามไป โอ้ย ไม่เสร็จแล้วมันออกโอ้โหโอ้อะไรเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย นั่นแน่พอมดเกลือจัด โอ้ยโอ้โหป้าจะครบร้อยแล้วเดี๋ยวหลุดเลยโอเคสุ่มต่อแล้วกันตู้เนี้ยยาวๆบอกแล้ว เอาให้เหลือสักเท่าไหร่ดีเอ้ยออกเยอะ ให้เหลือสักแสน แสนสามไหมเอ้ห้าหมื่นเพชรนะครับยาวๆ เฮ้ย เฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ โอ้ยพอมดแมว เฮ้ย พ่อมดจริงไหมเนี่ย เศษสี่เวอร์จัด เฮ้ยมาว่ะ นั่น นั่นเอนเชียนโกชีดโกชีดมาไงนี่ งงเลยดิ โอ้ my god หลุดไปเลยยาวๆนะครับไหลไหลไหลแล้วอือหือเอทานอล เอาอีกยาวไป อือหือพอหมด โอ้โหเดี๋ยว bro พอหมดจริงไหมเนี่ย bro เอทานอลออกเยอะมากนะครับตอนเนี้ย เศษเป็นล้านเลยเฮ้ยมิวมาวะ มาไงวะ เริ่มเริ่มสงสัยละตู้นี้มัน rate ดีดีดีเกินไปดีเกินไปเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยมาว่ะ นั่น epic ดาวบวกบวกบวกนะครับ โอ้โห เซนมาว่ะเฮ้ยลิลลี่มาว่ะ เฮ้ยเวอร์หลุดเฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแสงจันทร์ว่ะ เอาตอนแรกว่าจะแสนสามสรุปตอนนี้ลงมาแสนกว่าละ อ่ะเหลือแสนหนึ่งก็ได้นะครับ โอ้โห rate ดีจัดโอ้ my god เศษเพียว โอ้ ด้วย ยาวยาวเลยไหลแล้ว โอ้โห โอ้โหเกินไปอันนี้เกินไปอัศนีตายแล้ว โว้ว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 เจ็ดเศษโว้วเกินไป โอเคมาทุกคนรอบสุดท้ายแล้วไป ปึ้งอ่ามาหมดไว้ก่อนเลย โอ้โหนี่ขนาดพ่อบนเลย ห้าเศษตายแล้ว โอ้โห rate โคตรเวอร์อะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปอัพตัวดีกว่านะครับผมนี่เป็นไง Eternal สี่ดาวนี่ว่า นั่น สุ่มจนเศษอัพหมดแล้วอ่ะนะครับนี่ไง เป็นแท้งนะครับผมก็อัพไปเลยนะครับ ดาวเนี่ย นี่ ชวิงชวิงชวิง ปึ้งนะครับ เลยเลยล่ะซอเซลล่านะครับผม โอ้โหนี่กี่ดาวเนี่ยสามเลยเหรอ โอ้โหไม่ใช่สามเลยสี่ดาวนะครับทุกคน ก็เวอร์แล้วเนี่ยเวอร์แล้วเกินไปนะครับ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมว่า อ่ะปั้นเต็มไป เลยเลยล่ะนี่แหละถูกต้องอ่ะอัพไป นี่เต็มไปเลยนะครับผมโอเคเรามาดู skill คร่าวๆดีกว่านะครับก็ skill ก็จะบอกไว้ว่าอะไรเนี่ยความเสียหายจากความมุ่งมั่นธาตุเหล็กสองร้อยห้าสิบเจ็ดกำลังโจมตีนะครับทุกๆห้าวิเอ้ย ศูนย์จุดห้า วินะ หนึ่งจุดห้า วิอ่าแล้วก็โล่พลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด นานห้าวิบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของผู้ใช้ skill เวลาต่อเนื่องของการพิสูจน์อัศวินกาลนามักสิบวิเพิ่มการลดความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับหนึ่งอันนะครับแล้วก็เรียกอัศวินกาลนามักพลังโจมตีของผู้ใช้ skill เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตเวอร์จัดลดความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการลดพลังป้องกันส่วนใหญ่น่าจะป้องกันปะให้เดานะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยภาพจำความสามัคคีซอเซล่าไซเลนซอลโอ้โห อันนี้เอาไปเรียกไซเลนซอลเลยนี่หว่า เวอร์จัดก็จะมีพลังป้องกันเนาะส่วนใหญ่นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปตีท็อปปิ้งกับบิสกิตให้เสร็จก่อนนะครับผมเจอกัน โอเคครับทุกคนก็ไปตีท็อปปิ้งกับบิสเสร็จเรียบร้อยนะครับก็อาจจะแปลกหน่อยเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันต้องตียังไงนะครับก็ตีเป็นพลังชีวิตผสมอะไรวะ พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันไปด้วย ส่วนทาร์ตก็ใช้เป็นตัวของพลังป้องกันนะครับซึ่งก็ไม่มีใครใช้กันหรอกเอาจริงอะใช้ทำไมไม่รู้นะครับส่วนบีทก็ใช้เป็นพลังป้องกันนะครับผมส่วนไอ้เพิกเฉยเนี่ยคือ เขาเรียกอะไร คือทุกคนดูดิผงผมมันหมดแล้วอะนะ ค่อนข้างจนทรัพยากรมากนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู skill กันคร่าวๆในลงด่านกันนะครับผม โอเคครับก็มาดูกันเลยนะครับผมซอเซล่าตัวเดียวไม่มีสมบัตินะครับไป ดูกันดีกว่า เรามาดู skill คร่าวๆนะครับผม อ่าตีไป เฮ้ย อะไรเนี่ยมี heal ด้วยเหรอ อ่าเราใช้ skill ปุ๊บ นั่น อ่ามันเรียกลูกน้องมาด้วยนะครับ นี่ โคตรเท่อะอัศวินกาลนามัก ไปเรื่อยอะ ว้าว ก็ใช้ได้อยู่นะเอาดีอะ เฮ้ยเวอร์จัด กูทำแบบนานแล้วเนี่ยแทงเนี่ย ไม่มีสมบัติช่วยนะครับ สิบสามวิเลยนี่หว่า ตายละ ต้องไม่ใช้ cooldown วะ เออ cooldown ติดป้องกันจากโจมตีหรือไม่ก็พลังชีวิตอะนะครับ เวอร์เวอร์เวอร์ ใช้ได้เลยนะครับไม่มีสมบัติก็ชนะอยู่ ตัวเดียวอีกนะเวอร์จัด เดี๋ยวเรามาลองในไอ้นี่ดูดีกว่านะครับ ขำๆป้ามันดีกว่าแล้วนะ แต่ก็ อยากลองอะนะครับผม เอาไปตีเล่นๆ คือมันก็ไม่ได้อร่อยอยู่แล้วป่าวะเดี๋ยวนะ season play มัน เฮ้ยลิลลี่ด้วยตายแล้วไปครับทุกคน ตูมชนเลยจังหวะเนี้ย ชนตัวเองนี่แหละวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยโดนล็อกก่อนเพื่อนเลย ตายแล้ว จะมีปลาซับ damage ด้วย แบบแย่แล้วเนี่ย อืออืออือตายตาย ตายแล้ว <laughs> ไม่น่าร้องแต่แรกแล้ววะเฮ้ยนี่ทุกคนเราต้องเล่นอย่างนี้เว้ยนี่นะครับเอาไปตีทีมแบบนี้นะครับ ไป นะแรงก็เพิ่งรีด้วยโคตรเวอร์ ตีทีมชาวบ้านเขาอีก ไป นี่นะครับเล่นกับไซเลนเซล เรียบร้อย เรียบร้อย ตายตายปะน่ะ เฮ้ยตายด้วย <laughs> เออเหลือแค่ไซเลนละ เฮ้ย ไม่รอดว่ะ จบนะครับแพ้ทีมง่ายๆ ไม่ได้เลยวะ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมอย่าไปหาเล่นนะโอเคเรามาดูกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างนั่นเองโอ้กิจกรรมเช็คชื่อว้าว เฮ้ยเวอร์จัดแจกแสงเป็นว่าเล่นเลยนะครับ แล้วก็มีพาสลิลลี่มีกิจกรรมแจกแสงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยอ่าอ๋อเพื่อรอยแยก เวอร์จัดนะครับนี่ผมก็เล่นไปแล้วแหละนะ แล้วก็อะไรเนี่ยอ๋อรอยแยกเหมือนกัน อันนี้ก็กิจกรรมตีบอส อันนี้ก็สุ่มไอซิ่งนะครับ โอ้โหอันนี้ดาวรับไปเลย ของโคตรดีนะครับสี่ดาว อันนี้ก็บีทเลสนะครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ โอเคทุกอย่างก็เหมือนเดิมแหละนะครับเฮ้ยอันนี้แจกไปซูชิเน่ว่ะ เวอร์จัดโอเคนะครับประมาณนี้ครับทางกิจกรรมเนาะ ก็โหมดใหม่ก็นั่นแหละนะครับผู้พิทักษ์รอยแยกแล้วก็บิดโหมด Master กับ Challenger อัพเข้ามานะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการอัปเดตนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวก็รอผมเก็บแสงให้ครบก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยมาสุ่มเซนลี่กันนั่นเองนะเดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับผมแล้วก็มันจะมีตัวของ skin Silent Salt กับลิลลี่มาอีกนะครับผมก็ตอนน่าจะมาตอนประมาณกลางเดือนนี้มั้งเดี๋ยวก็ รอสุ่มนะครับผมเตรียมลูกบาศก์ไว้พร้อมละ เนี่ยนะครับผมห้าหมื่นลูกบาศก์ขำๆไม่ออกให้มันรู้ไปนะครับ อ๋อโอเคครับสำหรับ การสอบอัปเดตครั้งนี้นะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมก็ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือว่าข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็วันนี้เสียงผมก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับก็เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับก็นั่นแหละนะ อาจจะฟังดูแปลกๆขึ้นจมูกนิดนึงนะครับผมก็ ขออภัยนะครับก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม นี่นะ ว่าปะเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นี่นะครับซอเซล่าอันนี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบายแมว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 เฮ้ยนี่ก็ลอยจังเลยบ๊ายบายครับทุกคนนี่